นะครับอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ก็ เดินเรื่องของการวิจัยวัคซีนโควิดมาระยะหนึ่งแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้มาแถลงความคืบหน้านะครับนั่นก็คือองค์การเภสัชกรรมนะครับ องค์การเภสัชกรรมโดยนายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการนะครับก็ได้บอกว่าหลังจากที่องค์การเภสัชกรรมเนี่ยนะครับดำเนินการวิจัยพัฒนากระบวนการผลิตวัคซีนและทำการผลิตวัคซีนป้องกันโควิดที่ชื่อว่า hxp–gpovac จนสำเร็จในขั้นแรกและนำเข้าสู่ขั้นตอนการศึกษา วิจัยในมนุษย์นะครับถือว่าเป็นวัคซีนโควิดชนิดแรกของประเทศไทยที่ได้วิจัยในมนุษย์ขณะนี้การศึกษาวิจัยในมนุษย์ระยะที่ 1 ได้ผลการวิเคราะห์ภูมิคุ้มกันที่ 14 วันหลังจากรับวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว โดยเมื่อวานนี้นะครับก็จะได้เริ่มทำการศึกษาวิจัยในมนุษย์ระยะที่ 2 โดยวิจัยในอาสาสมัครทั้งหมด 250 คนอายุ 18-75 ปีซึ่งมีสุขภาพดีและไม่เคยฉีดวัคซีนป้องกันโควิดทุกชนิดมาก่อนและไม่เคยเป็นผู้ป่วยโควิดมาก่อนนะครับซึ่ง ทั้งระยะที่ 1 ระยะที่ 2 นี้องค์การเภสัชได้ให้คณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นผู้ดำเนินการศึกษาวิจัยโดยมีศาสตราจารย์แพทย์หญิงพรรณีปิติสุทธิธรรมหัวหน้าภาควิชาอายุรศาสตร์เขตร้อน นะครับเป็นหัวหน้าโครงการศึกษาวิจัยในมนุษย์ครั้งนี้นะครับนี่ก็เป็นความก้าวหน้านี้ครับระยะ 2 แล้วนะครับระยะ
ค่ะ
1 ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการองค์การเภสัชนะครับก็คาดว่านะ วัคซีนตัวนี้เนี่ยนะครับ จะเริ่มผลิตได้ในกลางปี 2565 โดยจะสามารถผลิตได้ 20 ถึง 30 ล้านโดสต่อปีและจะทำการขยายการผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่ง ในเบื้องต้นนี้นะครับวัคซีน hxp–gpovac จะสามารถรองรับการฉีดเพื่อป้องกันโควิดให้กับคนไทยได้ประมาณ 10 ถึง 15 ล้านคนอันนี้ในกรณีที่ได้รับการอนุมัติจากอย.ตามขั้นตอนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็คาดว่าเนี่ยกลางปีนี้น่าจะได้ใช้กันนะครับ
ค่ะ ค่ะใน